สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสำหรับมื้อนี้เนาะก็บ่ได้พากันออกไปสวนหรือนานั่นเองเนาะก็จะพากันมาปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านนั่นเองชายผู้น้อยน้องวินสตันเนาะเพิ่นปั่นจักรยานได้แล้วเพิ่นก็บ่อยากหยุดเนาะเพิ่นก็อยากจะปั่นไปไสมาไสเพิ่นก็อยากจะปั่นแต่จักรยาน
วินเซนต์ปั่นรถจักรยานได้แล้ว บู้
ทั้งสองไอ้น้องซุมเพิ่นก็ปั่นจักรยานไปไกลเลยเนาะทุกคนแม่กับพ่อก็ตามจะบ่ทันแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆของบ้านเฮาเนาะ
โอ้ร้อนว่ะ
นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเด็กน้อยบ้านนอกนะทุกคน ไปทางใดมาทางใดปั่นจักรยานไปไสก็มีหมาทั้งสองแล่นนำตูดอิหยังประมาณนี้ พอมาฮอดเรือนแล้วก็จะได้เห็นคุณยายนั่งปอกกล้วยอยู่เนาะ
สิบสองโมงครึ่งยังบ่เลิก จองทางจองแอร์ไว้อยู่ ที่ไรแม่มันสิ เอา <laughs> มาถ่ายกู ถ่ายเอาเลยส่งไปหาเอื้อย
แต่เบิ่งเฮ็ดกล้วย
ในตอนกลางเว็นเนาะคุณยายได้ปอกกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดเป็นแผ่นแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปทอดในหม้อน้ำมันนั่นเองเนาะ เพื่อเฮ็ดกล้วยฉาบส่งออกขายเนาะทุกนี่ Ritta ก็รับหน้าที่เป็นคนทอดเนาะคนทอดกล้วยฉาบนั่นเอง คุณยายได้หั่นกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้เข้าไปพักผ่อนนั่นเอง ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของหมวดเฮาสองคนนั่นเองเนาะทุกคนกำลังทอดอยู่เนาะทอดไว้หลายๆเนาะทุกคนมื้ออื่นเขาก็จะมาเอาแล้วเนาะมารับเอากล้วยไปแล้ว ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ต้องใส่น้ำเชื่อมเนาะกล้วยหน้าตากล้วยออกมาก็จะประมาณนี้เลยเนาะเหลืองๆหวานๆกรอบๆหน้าที่ของสามี Ritta เนาะเพิ่นก็จะเอาน้ำเชื่อมใส่ในกล้วยฉาบแล้วก็เขย่าๆแบบนี้เลย หน้าตาคนเขย่าก็จริงจังคักหลายพอเขย่าเสร็จแล้วเนาะเพิ่นก็จะเทรวมกันประมาณนี้เลยทุกคนก็จะเหลือหายใส่ถุงเนาะ